สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเราก็มาตาม ต่อเหมือนเคยสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์ครับ ดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน ทุกชนิดครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ ตามที่ แม่สูตรของเราทำมานะครับ ทำได้สูตรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำจับแต้มจับคู่นะครับจับคู่นะครับ จับคู่ไปเลยนะครับ จับคู่นะครับก็จะได้38นะครับ32 34 37นะครับแล้วก็8 2 8 4 8 7นะครับแล้วก็2 4นะ2 7นะ2 7แล้วก็4 7นะครับ ต่อไปมาเริ่มที่3ใหม่นะครับก็จะได้ที่3 0 3 1 3 5 3 6 36แล้วก็39นะครับ8ก็80 81 8 85 86 89นะครับ แล้วก็จะมี2 2 1 2 5 2 6 2 9ต่อไปเป็น4 4 0 4 1 4 0 4 1 4 5 4 6 4 9นะครับ แล้วก็เลขที่7นะครับ 70 71 75 76 79โอเคนะครับ ก็จะได้ ทั้งหมด 1 2 3 4 5แถวละ10 30 35ชุด35ชุดนะครับ ส่วนเลขที่ ไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับ คือเลข ที่ไม่มีในนี้นะครับ ที่โอกาสมาด้วยกันน้อยนะครับ คือถ้ามาด้วยกันก็แสดงว่าสูตรเราผิดนะครับ เลขที่ไม่ควรจับคู่กันนั้นก็จะมีนะครับ เช่น0 0110นะครับ 0550 06600 990นะครับที่มันวนกันอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น 5115 5 6 6 5 5 9 9 5แล้วก็จะมี6นะครับ 6996ประมาณนี้นะครับเลขที่ไม่มีในนี้นะครับ ก็ <coughs> ไม่น่าจะมามีโอกาสมาน้อยนะครับ ขอไปอากาศเย็นนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะพักนี้ ก็ส่วนแต้มนะครับ เดี๋ยวจะตัดแต้มให้เลยนะครับจับคู่แต้มมาเลยนะครับ แต้ม สอง ตัวบน แต้มสองตัวบนมีของเรามีนะครับ แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม2นะครับ เราจะดึงที่แต้มให้ก่อนนะครับแต้มก็จะมีอะไรบ้างนะครับ แต้ม5ก็จะมีนี่3 2นะครับ8 7แล้วก็4 1นะครับ แต้ม5ก็จะไม่มีแค่นี้นะครับเพราะว่า ถ้า0 5 0 5มันไม่มีในนี้นะครับ มันไม่มีตัวเด่นนะครับ0กับ5ก็ได้แค่นี้นะครับ ต่อไปแต้ม6นะครับ ก็มี2 4 7 9แล้วก็จะมีเบิ้ลนะครับ3 3แล้วก็8 8นะครับ ส่วนแต้ม7ก็จะมี3 4 8 9 2 5แล้วก็ น่าจะเป็น70 70นะครับ ส่วนแต้ม8ก็จะมี35 80 26แล้วจะมีเบิ้ล และมี71ด้วย71มีเบิ้ล44ครับ แต้ม8แต้ม9นะครับ36 81 27นะครับ แล้วก็ 45ส่วนแต้ม0นะครับแต้ม0ก็จะมี37 82แล้วก็46 91ไม่มี55ก็ไม่มีในสูตร นะครับ ต่อไปแต้มหนึ่งก็ จะเป็น38 29ก็47นะครับ56ไม่มีในสูตร69 0 0 1ก็ไม่มีในสูตรนะครับ โอเคแล้วก็แต้ม2นะครับแต้ม2ก็จะมี39นะครับ39แล้วก็84นะครับ แล้วก็มี20ครับ ก็จะมี75นะครับ โอเคนะครับ ตัด จับคู่แล้วก็ตัด จับคู่แล้วตัดแต้มให้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ จับคู่จับแต้มให้นะครับ ชุดเต็มนะครับแล้วก็มาตัดแต้มนะครับ คลิปต่อไปเราก็จะ หาเด่นปักหลักหรือว่า ตัวเด่น หรือตัดด้วย แต้มเด่นนะครับตัดด้วยแต้มเด่นเพื่อจะให้มันน้อยลงนะครับ ก็ ทำให้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับก็ได้โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะสูตรของเราก็ เดินมานะครับ97งวดนะครับ แต่มันก็มีสะดุดบ้างนะครับมันก็ พลาดบ้างแต่ว่า จากนั้นก็มาเดินต่อนะครับ งวดที่97นะครับ เราจะมาดูกันว่า มันจะมาให้เราไหมนะครับ มันจะมาตามสูตรของเราไหมนะครับ ก็ ดูไว้แค่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ก็มีโอกาส จะได้ชมคลิปนะครับ ถ้าติดตามแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ